ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ นางสาวสุวัชรีศรีกัมพีนายอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจและประสบนิกรร่วมพิธี โดยนายอำเภอลาดยาวนำผู้เข้าร่วมพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน มีข้าราชการจากทุกภาคส่วนร่วมกล่าวคำปฏิญาณอย่างพร้อมเพรียงเพื่อแสดงความมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ราชการอย่างซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน จากนั้นร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ประกอบพิธีถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์และสามเณรเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 จากนั้นณบริเวณวัดหัวเขาลานคาหมู่ที่ 3 ตำบลห้วยน้ำหอม อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ นางสาวสุวัชรีศรีกัมพีในอำเภอลาดยาวได้เป็นประธานในการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม โดยนำหัวหน้าส่วนราชการจิตอาสา 904 และประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวเพื่อเฉลิมพระเกียรติและแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งภายในกิจกรรมดังกล่าวได้ร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เช่นทำความสะอาดเก็บขยะปรับปรุงภูมิทัศน์ปลูกต้นไม้และตัดแต่งต้นไม้บริเวณโดยรอบบริเวณวัดหัวเขาลานคาเพื่อแสดงพลังแห่งความสามัคคีความเสียสละและเจตนารมณ์ในการสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้แก่สังคมอันเป็นแบบอย่างของการทำความดีด้วยหัวใจ เรือโทยุทธนาโมกขาวผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบังเป็นประธานในพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นพนักงานที่ดีและพลังของแผ่นดินประจำปี 2568 เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีผู้บริหารและพนักงานผู้ประกอบการท่าเทียบเรือแหลมฉบังและชุมชนเรือรอบท่าเรือแหลมฉบังเข้าร่วมพิธีเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ผู้เป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทยณบริเวณสนามหญ้าหน้าอาคารบริหารท่าเรือแหลมฉบังอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี โดยประธานในพิธีวางผ่านพุ่มทองผ่านพุ่มเงินหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ถวายธูปเทียนแพจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลและนำผู้เข้าร่วมพิธีถวายพระพรชัยมงคลพร้อมทั้งร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
ครับสวัสดีครับวันนี้ทางท่าเรือแหลมฉบังนะครับก็จัดงานเพื่อปฏิญาณตนเป็นข้าราชการแล้วก็เป็นประชาชนที่ดีของแผ่นดินนะครับเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 นะครับดังนั้นวันนี้ครับทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับร่วมใจกันมาถวายคำปฏิญาณนะครับเพื่อเป็น ประชาชนที่ดีเป็นข้าราชการที่ดีเพื่อประโยชน์แก่ประเทศชาติและก็ ประเทศไทยต่อไปครับ
กว่า 60 ปีที่ผ่านมา กลุ่มไทยออยล์ได้ดำเนินภารกิจด้านพลังงาน เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมไทยให้เติบโตอย่างมั่นคง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี คือบ้านของกลุ่มไทยออยล์ที่มีพื้นที่เปี่ยมไปด้วยธรรมชาติที่สวยงาม ทั้งทะเล ป่าเขา และวิถีชีวิตที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ เรามุ่งมั่นที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาความสวยงามของธรรมชาติเหล่านี้ไว้ ให้คงอยู่คู่ชาวศรีราชา และคนรุ่นหลังต่อไป ด้วยความตระหนักถึงปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน กลุ่มไทยออยล์จึงได้ริเริ่มและร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ จัดกิจกรรมและโครงการด้านสิ่งแวดล้อมมาอย่างต่อเนื่อง ในช่วงต้นปี 2567 กลุ่มไทยออยล์ได้จัดกิจกรรมวิ่งเพื่อสิ่งแวดล้อม ไทยออยล์ Run for the Green Future 2024 เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมผ่านกิจกรรมวิ่ง โดยให้ความสำคัญกับการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในทุกมิติการจัดงาน ตั้งแต่การเลือกใช้วัสดุรีไซเคิลในการผลิตเสื้อวิ่ง ถ้วยรางวัล และเหรียญที่ระลึก ไปจนถึงการใช้ภาชนะใส่อาหารที่ย่อยสลายได้ และมีการจัดการคัดแยกขยะอย่างเป็นระบบ เพื่อนำกลับเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลอย่างเหมาะสม การจัดงานวิ่งในครั้งนี้ไม่เพียงเพื่อสุขภาพของผู้เข้าร่วมเท่านั้น แต่ยังสร้างจิตสำนึกและส่งเสริมพฤติกรรมการรักษาสิ่งแวดล้อมในวงกว้าง โดยรายได้จากการจัดกิจกรรม ได้นำไปต่อยอดโครงการ Waste to Value เปลี่ยนขยะให้มีคุณค่า มอบเป็นอุปกรณ์สำหรับคัดแยกขยะให้กับหน่วยงานภาครัฐ และโรงเรียนในพื้นที่รอบกลุ่มไทยออยล์ โครงการ Waste to Value มุ่งหวังให้เยาวชนได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของนักเรียนในการคัดแยกขยะ และรีไซเคิลขยะ โดยเฉพาะขวดน้ำพลาสติก ที่สามารถนำมาแลกเป็นอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์กีฬา หรืออุปกรณ์น้ำยาทำความสะอาดภายในโรงเรียน ซึ่งนอกจากจะช่วยลดค่าใช้จ่ายให้แก่ผู้ปกครองและโรงเรียนแล้ว ยังเป็นการปลูกฝังพฤติกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และช่วยลดปริมาณขยะพลาสติกภายในโรงเรียนได้อย่างเป็นรูปธรรม ในปี 2567 ที่ผ่านมา เราได้มีการจัดพิธีเปิดโครงการ และส่งมอบอุปกรณ์คัดแยกขยะให้แก่อำเภอศรีราชา และโรงเรียนที่ให้ความสนใจเข้าร่วมโครงการจำนวน 8 แห่ง ได้แก่โรงเรียนวัดมโนรม โรงเรียนวัดแหลมฉบัง โรงเรียนเทศบาลแหลมฉบัง 1 โรงเรียนเทศบาลแหลมฉบัง 3 โรงเรียนวัดใหม่เนินพยอม โรงเรียนทุ่งสุขาพิทยากรุงไทยอนุเคราะห์ โรงเรียนบ้านชากยายจีน และโรงเรียนวัดบ้านนาฟินวิทยาคม ซึ่งได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากทุกภาคส่วน โครงการ Waste to Value ได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2567 จนถึงมิถุนายน 2568 ระยะเวลาโครงการ 1 ปี โดยโรงเรียนทั้ง 8 โรงเรียนรวมถึงอำเภอศรีราชา ได้นำขวดน้ำพลาสติกมาแลกเป็นอุปกรณ์การเรียน ชุดอุปกรณ์กีฬา หรือชุดอุปกรณ์ทำความสะอาด จากการดำเนินโครงการ Waste to Value สามารถช่วยลดปริมาณขยะขวดน้ำพลาสติกภายในโรงเรียน และอำเภอศรีราชา ไปจำนวนรวมทั้งสิ้น 63,703 ขวด หากเปรียบเทียบเป็นการช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ก็สามารถช่วยลดได้ถึง 7,644 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์ หรือเทียบเท่ากับการปลูกต้นไม้ประมาณ 849 ต้น กลุ่มไทยออยล์ขอขอบคุณโรงเรียนทั้ง 8 แห่ง อำเภอศรีราชา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ที่ได้ร่วมเป็นพลังสำคัญในการปลูกฝังเยาวชนรุ่นใหม่ ให้เติบโตขึ้นพร้อมจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อม เพราะเราเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน เริ่มต้นได้จากเราทุกคน ขอขอบคุณพลังเยาวชนรุ่นใหม่ ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนต่อไป
ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 8 จังหวัดนครสวรรค์ ประชาชนชาวจังหวัดนครสวรรค์ที่มีความพร้อมด้านร่างกาย ร่วมกันบริจาคโลหิต เพื่อส่งไปช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา เป็นการสำรองโลหิตให้กับหน่วยทหารและประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บ กรณีเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน ซึ่งเจ้าหน้าที่เผยว่าตลอดทั้งวันมีประชาชนทยอยเข้ามาบริจาคโลหิต และคาดว่ายังมีเข้ามาบริจาคอย่างต่อเนื่อง ด้านประชาชนกล่าวว่าหลังจากทราบข่าวการขอรับบริจาคโลหิต จึงได้เดินทางมาเพื่อบริจาคโลหิตพร้อมฝากเป็นกำลังใจให้กับทหาร และประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ และได้ร่วมแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ปะทะครั้งนี้ด้วย เมื่อช่วงเช้ามืดของวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมาได้เกิดเหตุเพลิงไหม้โรงจอดรถของโรงแรมชื่อดังในอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี ส่งผลให้มีรถยนต์ของลูกค้าได้รับความเสียหายไปถึง 8 คัน โดยพลตำรวจตรีชัยรบจุนวัฒน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุทัยธานี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบรถยนต์ที่ได้รับความเสียหายจากเพลิงไหม้ ในจำนวนนี้เสียหายเชิงลึก 6 คัน ลามไปถึงที่จอดบริเวณใกล้กันอีก 2 คันรวมไปถึงทรัพย์สินที่อยู่ภายในรถเสียหายวอบไปกับไฟ เบื้องต้นคาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากสายไฟฟ้าโรงจอดรถของโรงแรม ซึ่งอยู่ห่างจากอาคารที่พักประมาณ 30 เมตรเกิดลัดวงจร ส่งผลให้เกิดประกายไฟ และลามไปติดแสลน PVC ซึ่งมีใบไม้แห้งปกคลุมอยู่ทำให้เป็นเชื้อเพลิงอย่างดี จนเกิดการลุกลามไหม้หลังคาแสลนและลูกไฟหล่นใส่รถยนต์จนได้รับความเสียหายดังกล่าว ส่วนค่าความเสียหายครั้งนี้คาดว่ามากกว่า 5 ล้านบาทขณะที่บริษัทประกันภัยได้เข้าร่วมตรวจสอบและเตรียมชดเชยความเสียหายตามหลักเกณฑ์ต่อไป
กว่า 60 ปีที่ผ่านมา กลุ่มไทยออยล์ได้ดำเนินภารกิจด้านพลังงาน เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมไทยให้เติบโตอย่างมั่นคง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี คือบ้านของกลุ่มไทยออยล์ที่มีพื้นที่เปี่ยมไปด้วยธรรมชาติที่สวยงาม ทั้งทะเล ป่าเขา และวิถีชีวิตที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ เรามุ่งมั่นที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาความสวยงามของธรรมชาติเหล่านี้ไว้ ให้คงอยู่คู่ชาวศรีราชา และคนรุ่นหลังต่อไป ด้วยความตระหนักถึงปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน กลุ่มไทยออยล์จึงได้ริเริ่มและร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ จัดกิจกรรมและโครงการด้านสิ่งแวดล้อมมาอย่างต่อเนื่อง ในช่วงต้นปี 2567 กลุ่มไทยออยล์ได้จัดกิจกรรมวิ่งเพื่อสิ่งแวดล้อม ไทยออยล์ Run for the Green Future 2024 เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมผ่านกิจกรรมวิ่ง โดยให้ความสำคัญกับการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในทุกมิติการจัดงาน ตั้งแต่การเลือกใช้วัสดุรีไซเคิลในการผลิตเสื้อวิ่ง ถ้วยรางวัล และเหรียญที่ระลึก ไปจนถึงการใช้ภาชนะใส่อาหารที่ย่อยสลายได้ และมีการจัดการคัดแยกขยะอย่างเป็นระบบ เพื่อนำกลับเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลอย่างเหมาะสม การจัดงานวิ่งในครั้งนี้ไม่เพียงเพื่อสุขภาพของผู้เข้าร่วมเท่านั้น แต่ยังสร้างจิตสำนึกและส่งเสริมพฤติกรรมการรักษาสิ่งแวดล้อมในวงกว้าง โดยรายได้จากการจัดกิจกรรม ได้นำไปต่อยอดโครงการ Waste to Value เปลี่ยนขยะให้มีคุณค่า มอบเป็นอุปกรณ์สำหรับคัดแยกขยะให้กับหน่วยงานภาครัฐ และโรงเรียนในพื้นที่รอบกลุ่มไทยออยล์ โครงการ Waste to Value มุ่งหวังให้เยาวชนได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของนักเรียนในการคัดแยกขยะ และรีไซเคิลขยะ โดยเฉพาะขวดน้ำพลาสติก ที่สามารถนำมาแลกเป็นอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์กีฬา หรืออุปกรณ์น้ำยาทำความสะอาดภายในโรงเรียน ซึ่งนอกจากจะช่วยลดค่าใช้จ่ายให้แก่ผู้ปกครองและโรงเรียนแล้ว ยังเป็นการปลูกฝังพฤติกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และช่วยลดปริมาณขยะพลาสติกภายในโรงเรียนได้อย่างเป็นรูปธรรม ในปี 2567 ที่ผ่านมา เราได้มีการจัดพิธีเปิดโครงการ และส่งมอบอุปกรณ์คัดแยกขยะให้แก่อำเภอศรีราชา และโรงเรียนที่ให้ความสนใจเข้าร่วมโครงการจำนวน 8 แห่ง ได้แก่โรงเรียนวัดมโนรม โรงเรียนวัดแหลมฉบัง โรงเรียนเทศบาลแหลมฉบัง 1 โรงเรียนเทศบาลแหลมฉบัง 3 โรงเรียนวัดใหม่เนินพยอม โรงเรียนทุ่งสุขาพิทยากรุงไทยอนุเคราะห์ โรงเรียนบ้านชากยายจีน และโรงเรียนวัดบ้านนาฟินวิทยาคม ซึ่งได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากทุกภาคส่วน โครงการ Waste to Value ได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2567 จนถึงมิถุนายน 2568 ระยะเวลาโครงการ 1 ปี โดยโรงเรียนทั้ง 8 โรงเรียนรวมถึงอำเภอศรีราชา ได้นำขวดน้ำพลาสติกมาแลกเป็นอุปกรณ์การเรียน ชุดอุปกรณ์กีฬา หรือชุดอุปกรณ์ทำความสะอาด จากการดำเนินโครงการ Waste to Value สามารถช่วยลดปริมาณขยะขวดน้ำพลาสติกภายในโรงเรียน และอำเภอศรีราชา ไปจำนวนรวมทั้งสิ้น 63,703 ขวด หากเปรียบเทียบเป็นการช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ก็สามารถช่วยลดได้ถึง 7,644 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์ หรือเทียบเท่ากับการปลูกต้นไม้ประมาณ 849 ต้น กลุ่มไทยออยล์ขอขอบคุณโรงเรียนทั้ง 8 แห่ง อำเภอศรีราชา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ที่ได้ร่วมเป็นพลังสำคัญในการปลูกฝังเยาวชนรุ่นใหม่ ให้เติบโตขึ้นพร้อมจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อม เพราะเราเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน เริ่มต้นได้จากเราทุกคน ขอขอบคุณพลังเยาวชนรุ่นใหม่ ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนต่อไป
ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
จากแนวคิดในการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกแห่งใหม่ที่ชายฝั่งภาคตะวันออกของประเทศ คือก้าวแรกสู่การก่อสร้างท่าเรือแหลมฉบัง เพื่อรองรับการขยายตัวทางการค้าทางทะเลของประเทศไทย ท่าเรือแหลมฉบังเป็นท่าเรือน้ำลึกหลักในการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ ตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรี อาณาบริเวณพื้นที่กว่า 10,000 ไร่ ส่วนงานด้านปฏิบัติการ ภาคเอกชนเป็นผู้บริหารและประกอบการ ภายใต้การกำกับดูแลของการท่าเรือแห่งประเทศไทย ปัจจุบันมีท่าเทียบเรือเปิดให้บริการแล้ว ซึ่งอยู่ในโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 1 และขั้นที่ 2 คือท่าเทียบเรือชุด A ชุด B ชุด C และท่าเทียบเรือชุด D รวมเป็น 18 ท่า มีเรือสินค้าและเรือโดยสารระหว่างประเทศผ่านปีละไม่น้อยกว่า 12,000 เที่ยว มีอัตราการขนถ่ายตู้สินค้ามากที่สุดติดอันดับท็อป 20 ของโลก ปัจจุบันท่าเรือแหลมฉบังมีขีดความสามารถรองรับตู้สินค้าได้ไม่น้อยกว่า 11 ล้าน TEU ต่อปี โดยท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาเทคโนโลยีการขนถ่ายตู้สินค้าเข้าสู่ระบบ automation ที่มีระบบการควบคุมในระยะไกลจากห้องควบคุมในตัวอาคาร อันเป็นระบบที่มีความปลอดภัยและทันสมัยสูงสุดในปัจจุบัน นอกจากนี้ท่าเรือแหลมฉบังยังมีขีดความสามารถในการขนถ่ายสินค้ารถยนต์ถึง 2 ล้านคันต่อปี โดยปัจจุบันท่าเรือแหลมฉบังมีปริมาณการขนถ่ายสินค้ารถยนต์สูงสุด 1 ใน 5 ของโลก ท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนา ปรับปรุงช่องทางประตูตรวจสอบสินค้าให้มากขึ้น จากเดิม 12 ช่องจราจร เป็น 30 ช่องจราจร ส่งผลให้การจราจรเกิดความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น และร่วมมือกับกรมศุลกากรทำการยกระดับการให้บริการที่ช่องทางประตูตรวจสอบสินค้าส่งออก ด้วยระบบ e-matching ที่ช่วยลดขั้นตอนทางด้านเอกสาร เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการใช้บริการ จากก้าวแรกในปี 2534 จนถึงวันนี้ ด้วยความมุ่งมั่นที่ทำให้เราก้าวขึ้นมา เป็นท่าเรือที่มีอัตราการเติบโตของการให้บริการขนถ่ายสินค้าสูงสุดแห่งหนึ่งของโลก และเราจะยังคงก้าวต่อไปเพื่อยกระดับของการให้บริการและเพิ่มขีดความสามารถของประเทศ อันจะทำให้ต้นทุนของการขนส่งสินค้า และต้นทุนด้านโลจิสติกส์ของประเทศต่ำลง รวมถึงการเพิ่มประสิทธิภาพด้วยระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการบริหาร การบริการจัดการตู้สินค้า เพื่อยกระดับมาตรฐานของการให้บริการของท่าเรือแหลมฉบัง เป็น World Class Port โดยท่าเรือแหลมฉบัง มีความพร้อมในด้านโครงสร้างพื้นฐานและสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัย สามารถรับเรือสินค้าขนาดระดับซูเปอร์โพสต์พานาแม็กซ์ รวมถึงโครงข่ายการคมนาคมขนส่งทางถนน ทางราง และทางน้ำที่เชื่อมโยงกับภูมิภาคต่างๆภายในประเทศ และประเทศเพื่อนบ้าน ท่าเรือแหลมฉบังยังมีพื้นที่ส่วนขยายในการพัฒนาธุรกิจเกี่ยวเนื่องอื่นๆ เช่น สถานีจอดรถบรรทุก คลังสินค้า ลานตู้สินค้า พร้อมได้จัดตั้งโครงการอนุรักษ์ป่าชายเลนและชายฝั่งทะเลแหลมฉบัง เพื่อคืนความสมดุลให้กับสิ่งแวดล้อม ช่วยลดภาวะโลกร้อน ตลอดจนปลูกจิตสำนึกแก่เยาวชนและประชาชนให้ตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่าเรือแหลมฉบังยังได้มอบทุนสนับสนุนการศึกษาให้แก่เยาวชนโดยรอบพื้นที่ท่าเรืออย่างต่อเนื่องมาตลอด การท่าเรือแห่งประเทศไทยมีภารกิจสำคัญในการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 3 เพื่อรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศ เชื่อมโยงโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก เพื่อยกระดับศักยภาพการแข่งขันของประเทศ และเป็นฟันเฟืองสำคัญสู่การเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของเอเชีย ท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 3 มีขีดความสามารถในการรองรับตู้สินค้า 7 ล้าน TEU ต่อปี ขีดความสามารถในการขนส่งตู้สินค้าทางราง 4 ล้าน TEU ต่อปี อันจะทำให้ขีดความสามารถของท่าเรือแหลมฉบังโดยรวมสูงสุดถึง 18 ล้าน TEU ต่อปี ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางทะเลและโลจิสติกส์ที่สำคัญของภูมิภาคได้อย่างเต็มศักยภาพ ภายใต้หลักบริหารงาน Smart Pad ที่ให้ความสำคัญกับ Standard Mastery Agility Responsibility และ Teamwork ตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำระดับโลก พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคต